ครับก็สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำกีฬาใหม่นะครับ เป็นกีฬาเทคบอลนะครับ ก็ต้องขอบคุณเพจHIMSANAMนะที่มา ทำเกี่ยวกับการเผยแพร่กีฬาเทคบอลนะซึ่งกีฬาเทคบอลคือเป็นการ เล่นฟุตบอลนะครับ บนโต๊ะปิงปอง ในตั้งแต่เริ่มเล่นมานะครับเราพอดีนักฟุตบอลซึ่งเป็นชาวฮังการีนะครับ ก็พยายามจะดัดแปลงนะครับ เนื่องจากว่าเล่นบนโต๊ะปิงปองน่ะลูกมันตก ในแนวขนานพื้นแล้วมันจะบักให้เด้งนะครับ ก็คือวิศวกรเป็นมา ออกแบบโต๊ะ ซึ่งจะออกในแนวโค้งๆนะครับก็ จริงๆแล้วกีฬาชนิดนี้ ก็เกิดมาได้ประมาณบ่ถึง10 ปีนะครับ แต่สมาชิก ทั่วโลกเนี่ยประมาณ 80 กว่าประเทศนะครับ ซึ่งถือว่าเล่นมาแล้วเกือบทุกทวีปนะครับ ซึ่งเป้าหมายของประธานสหพันธ์เทคบอลก็ วางไว้ว่าแหม8 ปีนะครับ น่าจะไปโอลิมปิกนะครับ ก็เบื้องต้นกีฬาเทคบอลก็คือประมาณนี้มากกว่าครับ ครับก็กีฬาเทคบอลนะครับ จริงๆแล้ว ก่อตั้งเมื่อประมาณปี 2537 นะครับซึ่งสหพันธ์เทคบอล ประธานสหพันธ์ก็คือเป็นอดีตนักฟุตบอลนะครับชาวฮังการีนะครับ แล้วก็ พอปี 2560 นะครับ เริ่มมีการจัดแข่งขันเทคบอลชิงแชมป์โลกนะครับ ก็น่าจะฮังการีนะครับก็เป็นแชมป์โลกอยู่นะครับสำหรับประเทศไทย กีฬาเทคบอล เริ่มรู้จักกันเมื่อปี 2563 นะครับ ประมาณต้นปีที่แล้วนะครับ ซึ่งทางประธานสหพันธ์เดินทางมาเองเลยนะครับโดยมา เหมือนกับขอ มาพยายามจะเผยแพร่ทางผ่านโอลิมปิกไทยนะครับ ซึ่งคณะกรรมการโอลิมปิกไทยก็ถือว่าเป็นกีฬาใหม่ที่น่าสนใจนะครับ พอได้นายกสมาคม กีฬาเทคบอลไทยนะครับ ท่านพลเอก รณชัยมัญชุสุนทรกุลนะครับ ท่านมามองที่ นักตะกร้อน่าจะเล่นได้ดีนะครับ ก็เลย ได้เชิญอุปนายกสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยนะครับ ไปร่วมการวางแผนหาแนวทางและทำทีมนะครับ ซึ่ง นักตะกร้อ แถมกลุ่มหนึ่งก็เลยได้รับโอกาสลองคัดเลือกมาเล่นกีฬาเทคบอลนะครับ ซึ่งในปี 2563 ซึ่งเราเล่นได้ประมาณ 4-5 เดือนนะครับสมาคมก็มีการจัดแข่งขัน เทคบอลชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยนะครับ เมื่อประมาณธันวาปี 2563 นะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นดีกว่านะครับ ที่เทคบอล เริ่มมีการแข่งขันในประเทศไทยนะครับ ครับ ก็สำหรับหน่วยงานที่เบื้องต้นที่ดูแลก็มีโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทยสนับสนุนงบประมาณนะครับ แล้วก็ ทีมงานที่เข้าไปช่วย ในการทำทีมเทคบอลก็ทีมจากสมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ได้ก่อตั้งเป็นสมาคมกีฬาเทคบอลไทยก่อนนะครับ ตอนนี้เนื่องจากว่าก่อนที่จะได้รับ เป็นสมาคมแห่งประเทศไทยนะมันจะต้องมีหลายๆหลักการหลายๆปัจจัยนะครับ ซึ่งจะเป็นแห่งประเทศไทยได้ ก็คิดว่าเร็วๆนี้นะครับ น่าจะมีสมาคมกีฬาเทคบอลแห่งประเทศไทยในอนาคตนะครับ ก็ คิดว่าตอนนั้นสมาชิกก็น่าจะนักขึ้นแล้วนะครับ สำหรับกีฬาเทคบอลนะครับ ก็ถือว่าเป็นกีฬาใหม่ที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นนักกีฬาหลายๆชนิดที่สามารถปรับตัวมาเล่นได้นะครับ ซึ่งแต่แล้ว ประธานสหพันธ์เราก็คิดว่านักฟุตบอลน่าจะ ทำได้ดีนะครับ แต่ตอนนี้เมื่อมาเจอ ในอาเซียนบ้านเฮาเนี่ย ซึ่งเขาใช้ได้ก็เล่นถือว่า ผู้แทนของสหพันธ์ ก็ถือว่าทึ่งนะครับ เนื่องจากว่า นักตะกร้อบ้านเฮาสามารถปรับตัวได้ดีนะครับ โดยเฉพาะเรื่องทักษะการเล่นแล้วก็ ความอ่อนตัว โดยเฉพาะความอ่อนตัวนะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่เล่นเราจะมี1โต๊ะโค้งนะครับ ก็ถือว่า ราคาค่อนข้างสูงพอสมควรนะ แล้วลูกฟุตบอลจะเป็นลูกฟุตบอลเบอร์ 5 นะครับ ซึ่งเป็นของสหพันธ์เทคบอล ทำขึ้นมาเองเลยครับไม่ใช่เป็นนักฟุตบอล ทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้น ผมคนหนึ่งแล้วที่เป็นนักตะกร้อนะครับ ก็คิดว่านักตะกร้อน่าจะทำได้ดีนะครับ ในกีฬาชนิดนี้นะครับ แต่ว่า เสียดายที่ช่วงนี้เรามีสถานการณ์แบบโควิดนะครับเนาะ จริงๆเกมมีแหมหลายเกมทั้งในประเทศและนอกประเทศนะครับ ซึ่งจะจัดเพื่อเป็นการประลองแล้วก็ดูว่า นักกีฬาบ้านเราจะพัฒนาไป นักน้อยแค่ไหนแต่ว่าก็ตอนนี้ก็เลยชะงักไปอยู่หลายๆเกมนะครับ ครับก็สำหรับกีฬาเทคบอลซึ่งสมาคมกีฬาเทคบอล ได้เป็นเจ้าภาพดูแลอยู่นะครับ ก็วางแผนไว้หลายอย่างนะครับ จะมีการจัดแข่งขัน ซึ่งครั้งแรกเนี่ยเราก็จัดไปก่อนแล้วครับ เมื่อประมาณเดือนธันวาปีแล้วนะครับ ชิงแชมป์ประเทศไทยนะจริงๆเทคบอลมีแข่งทั้งใน indoor และ outdoor นะครับ ซึ่งเกม นานาชาติที่กำลังรอแข่งก็คือเอเชียนบีชนะครับ ซึ่งเป็นการแข่งขันที่ outdoor แต่ว่าเนื่องจากว่ามีโควิดก็เลยทำให้เกมนี้ หยุดไว้ก่อนนะครับ สำหรับในประเทศไทยมีสมาชิกของสมาคมตอนนี้7สโมสรแล้วนะครับ ก็คิดว่า จริงๆแล้วเชียงใหม่คือหนึ่งในสโมสรสมาชิกของสมาคมกีฬาเทคบอลแห่งประเทศไทยนะครับ ก็คิดว่าในภาคเหนือก็น่าจะมีเชียงใหม่น่าจะเป็น จุดศูนย์รวมเบื้องต้นของภาคเหนือก่อนดีกว่านะครับ เนื่องจากว่าอาจจะด้วยอุปกรณ์นะครับ ในภาคเหนือเนี่ยก็ถือว่าในเชียงใหม่ก็คือเนี่ยโต๊ะที่อยู่ตางหลังผมนะครับ มีแค่อยู่ตั๋วเดียวนะครับ ภาคเหนือตอนบนและตอนล่างนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นโอกาสของนักกีฬาในภาคเหนือโดยเฉพาะในเชียงใหม่นะครับ ว่าแหมน้อยเฮา ชมรม ของสมาคมกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ ชมรมเทคบอลเชียงใหม่อาจจะมีการเปิดคลินิกนะครับ เพื่อที่จะเผยแพร่นะครับ หื้อในภาคเหนือเฮาเนี่ยเล่นได้นักขึ้นนะครับ แล้วก็ เฮาก็อาจจะมีการจัดการแข่งขันอย่างประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ในอนาคตผมว่า สโมสรที่อยากจะเข้าร่วมเป็นสมาชิกเนี่ย ก็ลองเตรียมตั๋วไว้นะครับ ลองเตรียมแต่งตั๋วรอนะครับ เพราะว่าสมาคมเทคบอลแห่งประเทศไทยเนี่ย ก็น่าจะต้องการอยู่แล้วนะครับ เพื่อที่จะให้มีนักกีฬาได้ทั่วทุกภาคนะ ทั่วประเทศนะครับ รู้จักกีฬาเทคบอลนักขึ้นนะครับ ครับ ก็อย่างที่ผมเกริ่นนะครับ เป็นกีฬาใหม่นะครับ อุปกรณ์ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านแหละก็ลอง ติดตามนะครับ ติดตาม เทคบอลนะครับ หรือว่าจะมีเพจคำว่าเทคบอลนะครับ ซึ่งเป็นของสหพันธ์เลยนะครับ จะมีทุกอย่างรวมอยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็ในบ้านเฮาคิดว่าในอนาคตนายกสมาคมกีฬาเทคบอลน่ะ ก็น่าจะวางแผนไว้ว่า อันดับแรกก็คงจะเป็น กีฬาสาธิตในกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ในกีฬาแห่งชาตินะครับ อันนี้น่าจะมีแน่นอนนะครับ แล้วก็แหมหลายๆ เกมนะครับ ผมคิดว่า น่าจะเป็นโอกาส ของนักกีฬา นักฟุตบอลกับนักตะกร้อนะครับ ลองมาเล่นกีฬาชนิดนี้ดูนะครับ เพราะ ผู้ใหญ่หลายๆ คนนะครับ บอกว่าน่าจะเข้าโอลิมปิกค่อนข้างที่จะไวนะครับ สำหรับกีฬาชนิดนี้นะครับ ซึ่งจากการดูสมาชิกของสหพันธ์แล้ว 80 กว่าประเทศทั่วโลกนะครับ ตอนนี้ 80 ประเทศเนี่ยเล่นค่อนข้างที่จะเป็นหมดแล้วนะครับ ก็ลองติดตามชมและเชียร์ทีมเทคบอลไทยตวยนะครับ สวัสดีครับ